โอเคมาลุยกันต่อเกม The Guest นะครับ แขกที่ได้รับเชิญมาเนี่ยอีป้าด้วยมีอีป้าอยู่ไปทางพายุร้ายที่เกิดขึ้นฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เลยนะต้องหาที่แบบที่พักสักหน่อยแล้วแหละเหมือนว่าจะมาแอบมาพักโอ้โห สากกระจุยครับมีเหมือนคนทำซอสมะเขือเทศหกแถวนี้โอ้โหแล้วนี่คือเงาเหรอเนี่ย มีซูมจอได้ด้วย เออเหอ มืดมาก อันนี้คืออะไรไอ้สวิตช์ไฟ อู้ที่นี่คือที่ไหนครับเนี่ย โอ้โดนเหยียบเศษแก้ว เดี๋ยวเท้าเป็นแผลนะอุ้ย เหมือนมีเสียงอะไรกำลังเดินเข้ามา รีบไปเปิดไฟก่อนแล้วกันวิ่งไม่ได้นะเกมเนี้ย เสียงอะไรวะ เสียงแบบตีกลอง อุ้ย ใครเคาะหน้าต่างครับ มีคนเคาะหน้าต่างครับ สวัสดีครับ อันนี้เหมือนจะไม่ใช่บ้านเราด้วยซ้ำนะ เหมือนแบบเราเจอพายุหนักจนแบบต้องมาแอบ อู้เสียงเอ้ยเอ้ย ใคร <laughs> ขอเข้าไปหน่อยดิอย่าเพิ่งปิดประตู ขอเข้าไปหน่อยครับ น่ากลัวจัด แหมมาปิดประตูซะ อุ๊ยเคาะไหมครับโหเหมือนจะเป็นแบบ แนวเดินไปเรื่อยๆอย่างนี้หรอ แนวแบบเขาวงกตหรอ กลับมาห้องที่อุ๊ย <laughs> ใครแอบอยู่ตรงนี้อะผมเห็นนะเมื่อกี้ เห็นแวบๆนะว่ามีคนมาแอบอยู่อะ เดี๋ยวดูดิมีของอะไรให้เก็บปะ คือไม่ตกใจเลยนอกจากเงาตัวเองอะอู้ รูปภาพไม้นี้ต้องหาบางอย่างนะครับที่ต้องเอาไอ้นี่ออก หาบางอย่างใช่ไหมที่เหมือนน่าจะหาชะแลงอะไรงานไม้ออก โอเค วันนี้มีจัดการล่วงครับอิฐบล็อก ประตูถูกขวางทางอยู่ อันนี้ไฟห้องไหนครับต้องการกุญแจ ต้องการกุญแจครับ quest ขึ้นละอุ้ย อะไรอยู่ในห้องอะ It's too dark มันมืดเกินไปนะ ชัดเลย ของหาของเพียบ เอาดาบไปงัดได้ปะวะ เราสามารถเอาดาบไปงับได้ปะวะ อุ้ยโอเคหุ่น มันมีแค่หุ่นครับทุกคน แล้วก็มีเทียนจุดเหมือนว่าจะให้ไปทางนี้สวัสดีครับ อันนี้น่าจะทางโอ้ ขวามือนี่ห้องอะไรอะ่ะ มันมืดเกินไปไฟฉายต้องเข้า แล้วคือจุดเทียนโรแมนติกฝุดๆประตูตู้เปิด อุ้ย คัมมอนหรอ ออกมาหรอโอ้ย โอ้ยเสย เฮ้ย กูว่าแล้วทำใจไว้แต่ไม่คิดว่าจะมาเร็วขนาดนี้ โอ้อีป้าอีป้าอีป้าเล่นหนักว่ะ เล่นหนักมากเล่นหนักมาก เอาแทบตกเก้าอี้ป้านะเจอกันเดี๋ยวเจอกัน อันนี้คืออะไร เป็นคนอยากรู้อยากเห็นด้วยสิลองกดหน่อยละกัน missing part อ้าว เหมือนสวิตช์ไฟจะหายครับ ต้องหาสวิตช์ไฟด้วยเหรอเนี่ยทาร์กเพียบเลยนะ ของต้องหาเพียบเลยอ่ะน้ำแดงสะอุ้ย มาหยิบเทียน <laughs> แม่งโคตร jump scare เลยเกมเนี้ย เอ้ามืด เข้าไปไม่ได้ ขอเทียนได้ไหมครับผมยืมเทียนสักเล่มหนึ่งได้ปะ Only death can save you การตายเท่านั้นที่จะช่วยชีวิตคุณได้ ไม่อยากเอ้ยเอ้ยเอ้ยแขนใครอะ มันเห็นแขนคนอยู่ตรงนี้ ตาต้องไวมากๆเลยนะ ตอนนี้คือต้องหาของเยอะมากหลักๆรู้สึกว่าจะเป็นไฟฉาย ถ้าต้องเป็นไฟฉายเนี่ยต้องหาเป็นอย่างแรกเลยเพราะตอนนี้ห้องมันมืดทุกห้องเลยครับโอ้ยนี่ไงมีกุญแจโอ้ แอบกุญแจจะเนียนกริบเลยหาตั้งนานหาไม่เจออุ้ย เดินเป็นแคทวอล์กเลยครับคุณป้าโอ้ยคุณป้าปิดไฟด้วยเปิดไฟให้ผมเดี๋ยวนี้อย่าให้ผมต้องขึ้น ขอร้องล่ะ ให้ไปรับโทรศัพท์ ใครโทรมาตอนนี้อ๋อเมื่อกี้คุณป้าเดินมารับโทรศัพท์ป่ะ อีป้ามันเดินไปรับโทรศัพท์ ปิดไฟอยู่อีกละ ขยันปิดเหลือเกินเอา โอ้โหฮัลโหล ปิดไฟเป็นพื้นนี่เปิดครับเปิด โอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ว้าวแม่งโคตร jump scare เลยอะไรกันครับเนี่ยต้องการกุญแจเอา เปิดกุญแจไขกุญแจครับ โอเค ไขแล้วก็เปิดห้อง ไม้อย่างลั่น มันมืดเกินไปหรือเปล่าอ่ะมีไฟปะ เหมือนจะมีอะไรตรงนี้อ๋อนี่ไงYou have ฉันได้รับของแล้ว น่าจะเป็นสวิตช์โอ้ย โอ้ ฉันหงุดหงิดกับเจ้าแล้วนะไอ้ป้าเอาดาบโอ้ย ไอ้เชี่ย เอาดาบไปสับมันดิ อะไร เกิดอะไร ขอออกไปหน่อยดิวะ แม่งปิดประตูกระแทกหน้าอีกแล้ว ไอ้ ไอ้ left shift left shift to sprint left shift to sprint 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 ไปไหนอะเดี๋ยวโอ้อุ้ย sprint ไปไหน sprint ไปไหนปิดปิดปิดประตูปิดปิดดี แอบแอบ ขยันมามาก ขยันมามาก อีป้าขยันมาหาเรามากครับ นี่กูเข้าบ้านใครเนี่ย นี่ฉันมาอยู่บ้านใครวะเนี่ย ขอแบบเอาดาบติดตัวไปได้ไหมอะ เลยมันไปยังวะ ดูดิ ไปยังวะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ ตกใจหนักมาก ยำยำยำเมื่อกี้ผมได้สวิตช์ไฟมาจากในห้องนั้นนะครับ ลองเปิดดูนะ ใส่สวิตช์ไฟ เรียบร้อย แล้วก็ดันสวิตช์ไฟขึ้นนะครับ เย่ ห้องนี้สว่างแล้ว เฮ้ย อุ้ย ว้า อย่าบอกนะว่ามันเป็น อุ้ย คือไรเฟิลนี้หรอ เหมือนว่าคุณป้า โอ้โหไฟฉาย เหมือนคุณป้าเขาจะโดนปลิดชีพที่ตรงนี้เลย อันนี้คือห้องเกิดเหตุ งั้นลองอีกสักรอบไหมป้า <laughs> งั้นป้าลองอีกสักรอบไหมครับ อ่ะละทีนี้ล่ะ ห้องไหนที่เคยมืดก็คือเข้าไปได้แล้ว สุดทางเดินก่อนแล้วกัน แต่ทำไมทำบ้านแบบบ้านแม่งโคตรงงเลยอะ มันทำบ้านงงมากเลยครับ ห้องนี้ ตอนนี้คือหลักๆน่าต้องเป็นหาการหากุญแจ โอ้ยนี่ไงนี่กุญแจ You have a key เจอกุญแจละ เดี๋ยวกลับไปห้องนั้น โอ้ มีหมอนร่วง จะมาอีกป่ะ จะมาอีกป่ะ มาไหม มาป่ะ เฮ้ย ไม่มาเว้ย ไม่มา ไม่มา กลับเลย วิ่งไม่ได้ด้วย วิ่งได้แค่บางฉากเท่านั้นนะครับ ได้เวลาไปอีกห้องนึงละ อ๋อ ห้องนี้เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำจะมีอะไรปะ เมื่อกี้คือโดนดึงเยอะมากอะ คือเหมือนว่าไม่อยากให้เข้ามาห้องน้ำอะ โอ้โห ไป ไม่ให้เข้าก็ไปต่อครับ ไขกุญแจ หยอดน้ำมันหน่อยนะคุณป้า รอบหน้าเนี่ย อุ้ย เสียงอะไรครับ โอ้โห เสียงโคตรอึกระทึก เหมือนเสียงแบบคนจะไปออกรบเลยอะ มีตู้เซฟ ฉันต้อง โอ้ มีกรรไกรแล้วก็เหมือนจะมีเทปให้เก็บตรงนี้แต่เก็บไม่ได้ เหมือนต้องหาอุปกรณ์อะไรมาสักอันนึงครับ งั้นเรา เห็นอะไรเดินผ่านไหมวะ โอ้ย เมื่อกี้เหมือนฉันเห็นอะไรแวบๆไปฝั่งนี้ มีไฟปะ ไฟ เปิดไฟ เปิดแล้ว มืดตึบมืดตึบ มืดตึบตื้อ โอเคเปิดไฟดิ โอเค โอ้โห ฟันเฟืองเกียร์มีกระดูกครับแต่เหมือนจะเป็น ไม่ใช่กระดูกคนน่ะ ยังไงก็ไม่ใช่เครื่องหมายสงสัยลูกโลก สงสัยอะไรเอ่ยอ๋อมีกุญแจครับ แหมให้กุญแจกันง่ายมากอ่ะ อันนี้คืออะไร I need to put ฉันต้องใส่อะไรตรงนี้ น่าจะต้องหาของมาใส่ครับเชี่ยเงาตัวเองไม่โคตรน่ากลัวเลย เหมือนมีคนกำลังโดนลากมาตรงนี้นะ ลากมาที่ไหนอ่ะ ลากมาที่ตรงนี้ ตรงนี้ก็ ไม่มีของครับเหมือนจะเป็นห้องแต่งตัว แล้วก็มีถังดับเพลิง มีถังดับเพลิง อ๋อมีวงจรอิเล็กทรอนิกส์ครับ missing part ของหายอีกแล้วหาของก่อน ไม่มีใครนะ ห้องนี้แหละ ไอ้นี้ละคี ก็เก็บกุญแจมาแล้วนี่นะ หรือว่าไม่ใช่ ไม่ใช่กุญแจนี้เหรอครับ กุญแจนี้ไม่เปิดห้องไหนอ่ะอาจจะเปิดห้องที่เคยผ่านมาแล้ว ลองกลับไปดูสิ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นอีกหรือเปล่า อะไรแวบๆวะ ห้องซ้ายคือห้องตู้เซฟ ห้องขวาคือทางเดินที่เรามา ทางนี้คือทางเดินใหม่ เอ้ย โอ้ยเจ้าบ้า แผ่นดินไหวอะป้า ป้าไปแอบใต้โต๊ะอะนึกว่าแผ่นดินไหวอะโธ่ มีอะไรให้ผมปะ เนี่ยมีกุญแจครับ มีกุญแจหนึ่งดอก แล้วก็มีกรรไกร น่าจะไม่มีอะไรห้องนี้ไปกลับกลับ กลับ <laughs> กุญแจมาเลยครับกุญแจมาเลยครับห้องซ้ายใช่ปะต้องการกุญแจจัดไปไขกุญแจ เสียบแล้วก็บิดบิด แล้วก็เปิดประตูเข้าไป โอเค ห้องน้ำอุ้ยเจอแฉลง เจอแฉลงแล้วครับ Murder ฆาตกรฆาตกร ใครอ่ะ ผมไม่เกี่ยวป้า ผมแค่เข้ามาหลบฝนหลบพายุเฉยๆแล้วก็เดี๋ยวจะไปละ แค่เข้ามาหลบพายุเดี๋ยวก็จะไปละ ได้แฉลงแล้วเดี๋ยวต้องกลับไปโอ้โหกลับไปไกล กลับไปไกลมากหิวเหรอโอ้ โอ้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  มึงมาจากทางไหนเนี่ย โดนดึงวิกไปหนึ่งรอบ มาจากทางไหนวะอย่าบอกนะว่า shortcut มาให้อ่ะ เอ้ยโอ้โห คุณป้า shortcut มาให้เว้ยแจ่มดีครับไม่ได้ไม่ต้องเดินกลับมาเอง โอ้ ไม่ชอบเลยห้องที่เป็นหุ่นแบบนี้ ขออนุญาตมาเอากุญแจอย่างเดียวเดี๋ยวผมกลับนะ โอเคครับ ผมได้กุญแจแล้วผมกลับนะครับ อย่า ไม่มีอะไรคิดไปเอง เมื่อกี้มันก็เป็นแค่ภาพลวงตา ที่อีป้าสร้างขึ้นมา ไปต่อ เข้าไปรู้สึกว่าจะเป็นทางซ้าย ที่มีโอ้ไข่เอารูปปั้นนี้มันออกไปเอาหุ่นนี้ไปดิน่ากลัวชิบหาย เฮ้อหันซ้ายมาจะเจอปะวะ น่าจะมีห้องทางนี้ที่โดนที่ต้องเอาชะแลงงัดหรือเปล่า อันนี้คือห้องเกิดเหตุ นี่ไงห้องหนึ่งห้อง งัดครับงัดงัดถึงงัดถึงงัดถึงงัด เปิดประตู ขึ้นมาในห้องแห่งนี้ มีอะไรให้ผมปะ โอ้นี่ไงครับเจอเหมือนว่า what อุ้ย เสียงอึกแล้วคึมขั้นอีกแล้ว เลี้ยวซ้าย อะไรมุมห้องวะ กลับน่าจะต้องกลับไปที่สุดทางเดินตรงนู้น คือแบบแม่ง ป้าแม่งดึงฉากมากอะ ขยันให้เราเดินมากเลยซูมเลย ซูมได้ น่าต้องเลี้ยวขวาตรงนี้ครับ เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาแล้วก็กลับไปสุดทาง ระหว่างทางเดินคงไม่มีอะไร แล้วก็เลี้ยวซ้ายฝั่งนี้เอ้ยโอ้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 ยเชี่ยโอ้ว้าวว้าวอุ้ยชูชูชูปิดประตู เข้ามาได้ปะวะ เข้ามาได้ปะไอ้เหี้ยมันเข้ามา ไอ้ก็จะแอบที่ไหนอะป้า ป้าวิ่งมาอย่างนี้ผมจะแอบไงอะครับ หรือต้อง แอบทางเดินเหรอ ตรงไหนแอบได้วะ มันจะมีวิ่งปะ หรือว่าต้องการแค่นี้อ้าว คือต้องการแค่นี้ว่างั้นเถอะ ต้องการแบบว่าให้วิ่งหนีนิดหน่อยอะไรเงี้ย ขยันจังนะป้าชวนโอ้ <laughs> ชวนโอ้ ชวนหลานเล่นชวนหลานแบบวิ่งเล่นซะหน่อยแหมน่าจะเหงาอยู่คนเดียวมานานแต่เมื่อกี้ไม่ใช่อีป้าแน่นอนแม่งมีอีกตัวหนึ่ง โอเคใส่น่าจะเป็นใส่คันโยกคันเอาครับ แล้วก็โยกเลย โอเคเหมือนเฟืองจะทำงานแล้ว เอ้ยอะไรทำงานวะโอ้โหบันไดลับ <laughs> มีบันไดชั้น2โอ้ย โอ้ยมีปลั๊กไฟครับ ปลั๊กไฟที่มีไฟด้วยแสดงว่าบ้านนี้ น่าจะอันนี้เหมือนจะโอ้เนี่ยเจอเฟืองปะครับโอเคเจอเฟืองละ อันนี้น่าจะเป็นห้องใต้หลังคา ข้างล่างไปจะมีคนอยู่ไหมวะร่วมไขความจริงกันดีกว่าว่าเอ้ยโอ้ โอ้โอ้ โอ้ เดี๋ยวต้องแอบไงอะ ต้องแอบไงอะแล้วมันทางตันนะดิ อ๋อ เฮ้ยชิแม่งขึ้นมาได้ ผมต้องแอบไงอะป้าบอกผมดี <laughs> อ๋อมันมีเวลา ป้ามีอันนี้มี hunt time เว้ย มันมี duration เว้ยมีแบบว่าระยะการ run ว่า จะ hunt นานกี่วินาที โฮเนี่ยตู้แอบไม่ได้ มาใส่เฟืองครับ missing part ที่หายไป เรียบร้อย เฟืองหมุนแล้วครับ โอเคน่าจะต้องเหลือเฟืองอีกข้างหนึ่งที่ต้องหมุนปริศนาเราอ่ะมี2อย่างนะก็คือเราต้องหาเฟืองอีกอันหนึ่งแล้วก็ไปเปิดตู้เซฟห้องหุ่นหรือว่าอยู่ข้างนอกเลยวะ ทางกลับปะ น่าจะใช่นะคิดว่าใช่ โอ้ย ชัดเลยแม่งอยู่ตรงนี้นั่นไงโอ้ยแม่งเอ้ยป้าไม่ออกมาบ่อยจัด <laughs> ใครไอ้ป้านี่ได้ค่าจ้างวันละกี่หมื่นเนี่ยออกมาบ่อยแบบบ่อยจริง Special Key กุญแจลับกุญแจพิเศษใส่ไข่2ฟองอ๋อน่าจะเป็นกุญแจตู้เซฟกลับไปตู้เซฟก่อนเลย ตุ้มตะดุมตุ้มตุ้มตะดุมตุ้ม Look it connect to some for mechanic เหมือนว่าต้องมี mechanic ซึมบางอย่าง อ๋อนี่ไงเอากุญแจมาใส่ เป็นท่อครับ แล้วก็ตู้เซฟเปิดเอาเป็น mechanic แบบนี้เองดูสิ มีแผ่น vinyl record แล้วก็มีกระสุนด้วย ขอกระสุนหน้าเปล่าอ่ะ ขอใช้กระสุนหน้าเปล่าอ่ะจะได้จัดคุณป้าอีกสักรอบหนึ่ง ไวนิลโอ้ย เสียงอะไรอ่ะอ๋อนี่ไงห้องนี้ยังไม่ได้เปิดจริงด้วย เจอแล้ว หลักฐานอีกชิ้นหนึ่งก็คือมันอยู่ในห้องนี้แหละ ผมก็ว่ามันมีห้องหนึ่งยังไม่ได้เปิดอู้ เหมือนจะเป็นห้องนอน ทหารหรือเปล่าแล้วก็มีตู้เซฟนี่ไงมีแผ่นเพลงใส่ตรงนี้ อู้ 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 ตู้เซฟเปิดแล้วครับ เอ้ยได้เฟืองอันที่2แล้ว มาดูกันว่าตอนกลับอีป้าจะโผล่มาช็อตไหน <laughs> ดูกันว่าอีป้ามันจะโผล่มาช็อตไหน รอเลยมุมซ้ายเนี่ยมุมซ้ายนี้แม่งมาแน่นอนอ้าวไม่มาเว้ย ซ้ายให้อีกซ้ายหนึ่ง อ้าวไม่มาเฮ้ยเหนื่อยเหรอ <laughs> สงสัยอีป้าน่าจะเหนื่อย หลอกผมเยอะแล้วดิ อย่างเงี้ยแหละ แก่แล้วไงแก่แล้ว งั้นผมขอแบบใส่เฟืองแบบชิวๆเลยแล้วกันนะครับ สองเฟือง โอ้ ประตูลับ มีประตูลับในตู้ โอ้ยอะ เหมือนจะเป็นห้องเก็บของ แล้วคือไม่มีไฟแล้วเหรอครับพี่ พี่ไม่มีไฟฉายเอ้ยพี่ไม่มีไฟในห้องให้ผมเลยเหรอ มันมืดนะเนี่ยรู้ไหมโอ้ลงไปอีก ลงไปอีกชั้นหนึ่ง ฮึบ ฮึบสื่อ ฮึบสื่อ มีไฟโอ้ยต้องหาเบรกเกอร์อีกแล้ว ต้องหาคันโยกเบรกเกอร์ มีหลุมอยู่ตรงนี้ มีหลุมหนึ่งหลุมอย่าบอกนะจะให้กูขุดขึ้นมาไม่เอานะ มีวาล์วสีแดง ตรงนี้มีอะไรปะครับมีประตู มีประตูตรงนี้นี่ไง ไปทางนี้ก่อน ทางนี้ไม่ได้ครับบังคับเดินว่ะ บังคับเดินด้วย โอ้ขวา ขวาเป็นคุก ซ้ายเป็นทางตัน แม่งเอ้ย เอาล็อกไหนก่อนดีอะ <laughs> เอาล็อกนี้ก่อนแล้วกัน ฮึบ ไฟกระพริบเหมือนจะ มีการเชิญชวนให้เข้ามาทางนี้เดินเข้ามา ตามทางเครื่องหมายสงสัย มาเปิดประตู I need a key ต้องการกุญแจอีกแล้ว วันวันหนึ่งก็หากุญแจโอ้ห้องสีแดงชัดเลย มาดุมตัวดุมโอ้ <laughs> โอ้พระสงฆ์ โอ้ งาเข้ามุมห้อง เอ้ย <laughs> หนีไม่พ้นน่ะ โดนไอ้ป้ามันตุ๋ยไปกี่ศพแล้ววะ ที่ไหนเนี่ยโอ้เกิดโอ้เดินไปกิโลเลย <laughs> โอเคทางสะดวก It's okay อ่าฮ่าฮ่า It's okay Open Electronic ต้องใช้ไฟฟ้าถึงจะเปิดได้ โอ้ It's okay Feeling good โอ้เจอแล้ว โอ้มันเป็นเก้าอี้ทรมานนะผม กลับ กูจะได้กลับดีไหมวะ มีใครอยู่สุดทางเดินไหมวะ กลับเลยปอให้ไว ปอกลับให้ไว กลับไปเปิดไฟแล้วกลับมาใหม่ ขอวิ่งได้ไหมอ่ะที่ไม่ใช่วิ่งหนีอีป้าวิ่งแบบวิ่งธรรมดาตู้ไฟ เอ้ยตู้ไฟอยู่นี่ เจอละ ใส่กึบ สับขึ้นอ่ะไฟเปิดแล้วครับประตู electronic door ตรงนั้นเปิดละ กลับเลย วิ่งก็ไม่ได้เดินได้อย่างเดียว โอ้ อีป้ามันคงหลอกเราแค่รอบเดียวครับนี่ไงประตูเปิดแล้ว ประตูเปิดแล้วต้องมีกุญแจให้ ตาม step ต้องมีกุญแจให้ผมอะไม่มีกุญแจผมโกรธนะ มีแผ่น floppy disk เลยกุญแจ กลับแล้วก็ไปเปิดห้องนู้นครับ ไปเปิดห้องที่มันปิดไว้เอานำกุญแจล็อกไว้อยู่ อีป้าคงไม่มาอีป้าน่าจะพักก่อนเมื่อกี้อีป้าวิ่งมาเหนื่อย อีป้าวิ่งมาเหนื่อยอีป้าต้องการพักสักนิดหนึ่ง ว้า โอ้ ไม่มาอีกแล้ววู้ฮู้ วู้ฮู้ว้าว วู้ฮู้กูหนีไปทางไหนหนีไปทางไหนหนีไปทางไหนวู้ฮู้อย่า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 สู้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  โอ้โหแม่งโคตรดึงเวลาเลย <laughs> แล้วผมก็ต้องเดินกลับไปแบบ โคตรไกลอ่ะ โอ้ยเหนื่อยว่ะมาแล้วถึงประตูละ เข้าประตูเลย <coughs> มีใครอยู่ไหมครับ ทำไมมึงต้องสโลว์เปิด คืออะไรอ่ะ <laughs> อีป้า ก็เปิดประตู cutscene ถือเหมือนจะโอ้จบแล้วครับกับเกม The Guest โอ้อยากรู้ว่าแบบอีป้านี้ได้รับค่าจ้างเท่าไหร่อ่ะ น่าจะแบบได้ค่าจ้างเยอะอยู่นะคือแบบออกมาบ่อยมาก <laughs> โอเค ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ